สวัสดีวันที่สองสามห้านะครับ วันนี้เราจะไปงาน สัมมนาการเรียนต่อของเพลิน เพลินจะไป ดูเผื่อเรียนต่อ แต่ว่าอันนี้ของนิวซีแลนด์นะ ที่สามย่านมิตรทาวน์วันนี้ แล้วก็เพลินกำลังเรียกแกร็บจุกจิกจุกจิกจุกจิกอยู่ แล้วก็กินข้าวแล้วเมื่อเช้า อาการไอเจ็บคอก็ดีขึ้น แต่ว่าไปอยู่ที่เพลินแทน เหมือนเพลินก็เริ่มไอเริ่มเจ็บคอเอ๊ะ ได้แพร่เชื้อแล้วฉันโอเคแล้วล่ะ ก็ไป เดี๋ยวลงไปขึ้นแก๊ปกัน เจอกัน โอเคตอนนี้อยู่สถานีบางยี่ขันแล้ว นั่งแกร็บมาแล้ว ไม่รู้เสียงได้ยินหรือเปล่า กูพูดดังก็เจ็บคออีก กำลัง จะไปที่สามย่านมิตรทาวน์ต่อ นะ เฮ้ยอากาศมันอึนๆครึมๆยังไงไม่รู้อ่ะวันนี้ แต่ก็น่าจะโอเค นะ ไป แล้วเพื่อนเขาก็เป็นอะไรไม่รู้วะหงุดหงิด เดินไปเดิน ก็แทนที่จะอยู่เฉยๆรอถ่ายไม่ ไม่ถามเลยนะ เป็นไรครับ เห็นปะไม่ยอมตอบไม่รู้เป็นไร งงไปหมด
ทำไมมันบอก
ไม่สนุกแล้วอ่ะ
ไม่น่า connect อินเทอร์เน็ต ไม่สนุกเพราะอะไร
ก็ถามมันก็ไม่ตอบไม่รู้เป็นอะไร
เขา
จะคุยด้วยเนี่ย
ไม่สนุกเขารู้สึกไม่สบายเขาไม่ชอบแก๊ปคนนั้นน่ะ
จะคุยด้วย แล้วออกมาทำไมอ่ะ ทำไมไม่อยู่ที่ห้องไว้ตั้งแต่แรกอ่ะ
ให้เขาทำตัวสนุกตลอดเวลาเขาก็ทำไม่ได้ เขาเป็นมนุษย์นะ สนุกอยู่คนเดียวเขาไม่แบ่งปัน
ก็อยากให้สนุกด้วยเนี่ยเนี่ยส่งไปแล้วเนี่ยก็ไม่สนุก
ไม่น่าสนุก แล้วก็แล้วก็กังวลนิดหน่อยว่าจะไปเจอคนเยอะแล้วคุยไม่รู้
ยิ้มแล้วเห็นยิ้มแล้ว เนี่ยแล้วชวนกูออกมาทำเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจ ทำไมไม่อยู่ห้อง
ก็ชวนบางออกมาแล้วบาง
เออ ใจแล้ว
บางเสียงดัง
ก็ถ้าเสียงมันไม่ดังมันก็ไม่เข้ากล้องมันก็ตัดยากไง
หูจะแตก
หูใคร
เขา อยู่ไหนหรอ
อะไรนะ
หลักสองอยู่ไหน
หลักสองคืออะไร
อยู่ไหนหรอ
อยู่ใกล้ๆหลักสามเปล่า กับหลักหนึ่งอะ
พูดจริงไหม
เอาเพิ่นไม่รู้จักหลักสองเหรอ รู้จักหลักสี่ปะ มันอยู่ใกล้ๆหลักสามมาหลักสองแล้วก็หลักหนึ่งอะ
มีถึงหลักอะไร
ไม่ถึงหลักสิบ
สิบหลัก
<laughs> อุ้ยไม่เคยมา ไม่เคยมาอุโมงค์นี้
เธอก็ไม่เคย
จริงเหรอ ครั้งแรกของคนแมสสองคน ว้าวว้าวว้าว มันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น
มันจัดไฟมันเหมือนมีงานอะไรก็ไม่รู้ธีมอะไรสักอย่าง
ฮาโลวีนปะ
อืม
แต่ว่าไอ้ตรงเมื่อกี้เขาว่าสวยกว่านะ ตรงที่มันเป็นสี่เหลี่ยม
เนี่ย
ๆมันเขาเอาออกไปแล้วมั้ง
อ้าววันเพ็ญเดือนสิบสองก็วันลอยกระทง
อ๋อ นี่จะกลายเป็นวันลอยเขาจะลอยกระทงในนี้กันเหรอ
อ๋อ
ไอ้บ้า ไป ต่อ อยู่ร้านอะไรครับ
ร้านเนื้อแท้
สั่งสปาเกตตี้
ซอสเนื้อ
อ๋อ เดี๋ยวสั่งสเต็กไปอีก
ทำลายมัน
เพื่อนๆหิวนะ
เออมันหิวมาก
เพื่อนๆก็เลยมาร้านเนื้อแท้ ซึ่งกูเซอร์ไพรส์มาก อยู่ๆก็ชวนมาร้านเนื้อแท้ เพราะว่ากูอยากมานานแล้ว กูไม่เคยกิน อยากกิน แล้วก็สั่งสเต็กไปด้วย เดี๋ยวรอดูนะ ขอกินข้าวกันก่อน เฮ้ย อันไหนรีวิวจานดิรีวิวจานจานมันมีข้อดียังไง
นี่ จานมันมีฟังก์ชันคือตรงนี้มันกว้างไงมันมีพื้นที่เยอะ
ก็เลยวางมือได้
มันก็เลยวางมือได้แบบพักมืออย่างงี้
เออ
ก็เหมือนเป็นหลักแบบ ergonomic ที่ดี
ergonomic จาน
จาน ergonomic เหมือนไอ้ที่แบบรองข้อมือเมาส์อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออเนี่ยเป็นจาน ergonomic
แล้วไงต่อ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงเนี้ยมันมันค่อนข้างห่างอ่ะประมาณห้าเซน แบบถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคู่ต่อสู้อ่ะศัตรูเข้ามาจะขโมยอ่ะก็คือใช้เวลาเดินทางเยอะ
อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
มันต่างยังไงอ่ะก็จานสั้นๆมันก็
แต่ถ้าจานสั้นๆอ่ะปุ๊บเข้ามาแล้วปลายส้อมเข้ามาถึงตรงนี้แหละแต่ถ้าอันเนี้ยมันต้องเดินทางอ่ะตืดๆกว่าจะถึงอันนี้ถ้าเป็นจานสั้นมันก็คือเข้ามาปุ๊บถึง
พวกมึงคิดเห็นว่าไง
<laughs>
อืมโอเคปะ พวกมึงว่าไง
เอิญว่าเขาคิดมาแล้วอ่ะ
เชิญหมายเลข เอ ศูนย์
กูว่าเขาไม่ได้คิด
สี่สอง ที่ช่องหนึ่งค่ะ
กูว่าเขาไม่ได้คิดมา
A few moments later.
อ่ะแล้วมันมีอะไรอีกอ่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกับจานข้าวอ่ะความหนาของจานข้าวอ่ะมันน้อยกว่าเห็นปะ
อ่ะแล้วไงต่อ
อันเนี้ยคือมันอย่างนี้มันป้องกันการเปื้อนโต๊ะหรือเปล่า แต่อันนี้ก็ยังหกถ้าหกก็ยังมี area ให้หกอีกเยอะเพราะมันเป็นซอสแล้วมันเป็นสปาเกตตี้หรือเปล่า
เฮียตายพวกมึงตาย
เนี่ยดูเม็ดเกลือดี
โคตรดีทำไมป้องกันอะไรอีกวะเนี่ย
เชิญหมายเลข เอ
เม็ดเกลือดูดิ
ศูนย์
ป้องกันอะไรอีกวะเนี่ย
เม็ดเกลือเป็นสี่เหลี่ยมเห็นปะเป็นขนาดที่แบบ
สี่ห้าที่ช่อง หนึ่ง ค่ะ
เขาคิดว่าคัดมาแล้วให้กรุบกรับ
สวยอ่ะสวยสวยสวยอร่อยต้องอร่อย
ยังไม่ได้กินเลยอร่อย
โอเค อะไรมันแก
ไม่ได้
ฮะ
พูดไม่ได้
เพิ่นไม่ชอบ เพิ่นไม่ต้องกินก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเขากินคนเดียว อย่าที่ เพิ่นไม่ชอบเหรอ อ่าก็ได้ก็ได้เดี๋ยวกินให้ก็ได้กินให้ก็ได้
ไม่ต้อง
<laughs>
เฮ้ยมันใหญ่ปะ
ว่าไงครับ คุณเรียนต่อนิวซีแลนด์
ก็น่าสนใจนะเอาจริงๆเหมือน มันไม่ได้ค่าเขาเรียกอะไรอะค่าครองชีพหรือค่าเรียนมันไม่ได้สูงแบบอังกฤษอเมริกา
เออใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยว เราเหลืออาทิตย์อีกสองอาทิตย์ใช่ว่าที่เราจะมาดูอาทิตย์หน้าที่เราจะมาดูกัน
ใช่
เดี๋ยวจะมา compare ว่าว่ามันเป็น
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเราจะมีของโกยูนิแล้วก็มีของที่ไหน
น่าจะของทั่วทั่วทั่วโลกอะ
เออของทั่วโลกอีกทีหนึ่ง
ที่มันเป็นงานแฟร์ศึกษาการเรียนต่อต่างประเทศ
อ่า ซึ่ง pathway ของเพร์ลเนี่ยก็คือเพร์ลสนใจ เอ็ม บี เอ เรียนต่อ marketing หรือว่าทาง business แต่ว่ากูอ่ะสนใจจะทำงานที่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นกูก็จะต้องเหมือนเอ่อเรียนภาษาอังกฤษไปก่อน
แล้วแล้วแล้วเท่าที่ดูราคามันน่ารักน่ารักนะเหมือนถ้าถ้าเทียบกับแบบ
เออ จริงๆจริงๆตอนแรกอะกูคาดว่าเอ้ยราคามันน่าจะแบบหลักล้านนะแบบเงินที่เราเก็บไว้ก็คงไม่พอแต่ว่านี่เอ้ยหลักแสนนะเว้ยแล้วแสนล่างๆเลยนะแบบสองแสนหรือ
หกเดือนอ่ะ
ถึงห้าถึงห้าแสนเออ
หกเดือนคือสองแสนเจ็ดอันนี้รวมค่าที่พักแต่ไม่รวมค่ากินค่าเดินทาง
รวมค่าที่พัก ใช่ซึ่งซึ่งข้อดีก็คือเขาบอกว่าเราอ่ะได้วีซ่านักเรียนใช่ปะเราสามารถทำงานพาร์ทไทม์อาทิตย์ละยี่สิบชั่วโมง
ใช่
ซึ่งมันเป็นค่ากินได้ยอดเยี่ยมเลย
ใช่
ก็เก็บไว้ตัดสินใจเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าอีกโคยูนี้อีก
อืม
ประมาณนั้นเป็นไรอะรู้สึกดีใจเหรอ
รู้สึกดีใจที่ได้คุยกับคน
ตอนแรกก็ทำเป็นเขินอะไรของเขาก็ไม่รู้กลับดีกว่าไปแล้วหนีหนีไปเลยเขาปล่อยเขา
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวเรื่องอะไร
ต้องรวบรวมแรงตั้งแต่ปลายนิ้วเท้าเพื่อมากดปุ่มอ่ะ
รวบรวมยังไง
ทำไม่เห็นหรอก
เพราะว่า
มันเป็นกำลังภายใน
บายบายทุกคนหน่อยกดไลค์กด subscribe
ปิดคลิปแล้วเหรอ
เออขี้เกียจถ่ายแล้ว
กดไลค์กดแชร์พูดเร็วมากจนคนอื่นฟังไม่ทัน
จะมีเรื่องไอ แอล เดี๋ยวเดี๋ยวรอไอ แอล มาอีกเดี๋ยวต้องถ่ายไอ แอล อีก
อ้าวก็ยังไม่ปิดนะสิ
ยังไม่ปิดปิดปลอมไป
ปิดบอกปิดบอก
ไม่ต้องถ่ายกูไอ้สัตว์
เฮ้ย แต่งตัวหล่อจัดเลยวะเอลขอดูก่อนแต่งตัวหล่อเลยวะเฮ้ยดูดิดูดิ
โอ้ย
เฮ้ย
มึงเคยเจอคนหรือไงวะเหี้ยมึงไม่เคยไปทำงานหรือไง
ไอ้เหี้ย เฮ้ยดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวดูหน้าดิอุ้ยเหี้ยแต่ผมหล่อด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยกูอยากทรมานกับมึง
เฮ้ยโคตรเท่เลยดูดิดูดิเหี้ยเขาใส่เข็มขัดด้วยดูดิอุ้ยเกงแบ็คแล้วกระเป๋าเดี๋ยวก่อนนะทุกอย่างมันดีหมดเลยยกเว้นกระเป๋ามึงไม่หากระเป๋าให้มันเข้าธีมกว่านี้หน่อยวะ
กูชอบกระเป๋านี้
เฮ้ยอ๋อนี่กล่องข้าวไหนดูดิ
มึงถ่ายทำไมเนี่ยมึงคิดว่ามึงจะไม่เจอกูอีกแล้วหรือไง
เดี๋ยวดูก่อนว่ากล่องข้าวเหรอ
กล่องข้าวบริษัทเก่า
อ๋อไปไปไป
ถ่ายทำเหี้ยอะไร
ผมทำ vlog ไงคุณไม่รู้อ่ะคุณก็รู้ว่าผมทำ vlog
ทำเหมือนกูจะไม่มาที่นี่อีกแล้วนี่เป็นวิดีโอสุดท้ายของกูแล้ว
ไม่ใช่เราเจอกันทุกวันมันก็ต้องถ่ายมึงอ่ะหลอนเองไอ้เหี้ยมึงไม่เคยอยู่หน้ากล้องไง
ก่อน เหี้ยอะไรเหมือนใจเป็นคนจริง
เอาเอาเอานี่อยู่นี่ไป
แพ้ใจ
เอ้ยแล้วทำไมต้องใส่ชุดดำอันนี้อันนี้คือไม่มีโอกาสอะไรแค่ใส่อันนี้เฉย
กูใส่เฉยกูชอบกูเป็นคน Men in Black อยู่แล้ว
Men in Black แปลว่า
ผู้ชายตัวดำ นี่มึงต้องการได้ไหมที่เคยให้กูเล่นนะ
เออแล้วก็เอ้ยเฮ้ยแต่แอลก็หน้าหล่อขึ้นนะมึงดูดิเฮ้ยทุกคน
หนวดยาวขนาดนี้บอกหน้าหล่อหน้าต่อสู้
เฮ้ยหน้าหล่อดูหล่อขึ้น เฮ้ยเท่
เฮ้ย พอใจวันนี้ชื่ออะไรนะเพลินเพลินอะไรมะลิวันอะไรวะ
เพลิน
ใช่ปะ
เขาไม่อยากยุ่งกับมึงแล้วมึงเห็นไหมเขาใส่หูฟังอ่ะมึงช่วยให้เกียรติด้วยได้ไหม
เพื่อนนี่เป็นคนดีนะ เสียอย่างเดียว
ใส่หูฟังเลยตอนเนี้ยต้องใส่หูฟังแล้วตอนเนี้ยต้องจังหวะที่ใส่หูฟังแล้ว
ค่อยไปดูใน
digital footprint <laughs> มันจะค้างอยู่ในช่องกูไปตลอดไป
นี่กูได้แกล้งนะนี่มึงใช่ปะโอ้ยยังอีก
มึงผิดมึงผิดไม่ได้จริงเหรอ
เออ เออเย้
ไหนดูดิดูดิดูดิมึงเอามาดูดิ เช็คเช็คตรวจงานก่อน อ่าถูกต้องถูกต้องปิดได้ ไม่ธรรมดา
มันมาก
นี่ขนม Men in Black นี่ดูดูเขา act ด้วยต่อหน้ากล้องเขา act นะรับหลังก็โว้วโว้
กูเหนื่อยกับมึงมากตรง
เป็นไงมาไกลไหมขับรถ
ใช่
เนี่ยนะ
สุดยอดมากรถติดสุดยอดมาก
ไอ้เหี้ย นั่นแหละครับนั่นคือแอล วันนี้เหนื่อยเล่นกับแม่งเนี่ยไอ้สัตว์ ดีใจที่มึงมาหานะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปก็คงตัดคลิป นอนพักผ่อนแล้วกูเหนื่อยมากเลยกูเพลียปวดหัวเลย โอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับขอให้เป็นวันที่ดีพักผ่อนอีกวันหนึ่ง